ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ เราเนี่ยได้เรียนรู้เทคนิคเล่นการ mute สายแล้วก็การสไลด์สายไปแล้วนะคะ ใน อี พี นี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้เทคนิคในการสับคอร์ดสไตล์ฟังก์นะคะ การสับคอร์ดสไตล์ฟังก์นะคะ เป็นการตีคอร์ดขึ้นลงค่ะ โดยเราจะใช้โน้ต sixteen note นะคะ เป็นหลัก ในการเล่นสับคอร์ดฟังก์นะคะ จะมีการเล่นเสียงเต็มบ้าง แล้วก็อาจจะผสมกับ Ghost Note บ้างค่ะ ในบางจังหวะนะคะ Feeling ที่ออกมานะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสนุกสนาน แล้วก็กระฉับกระเฉงกับเพลงค่ะ เริ่มจากมือซ้ายก่อนนะคะ มือซ้ายเนี่ยในเพลง Dynamite นะคะ ก็จะมีการจับคอร์ดที่น้อยๆค่ะ เพื่อให้เสียงที่กระชับค่ะ แล้วก็ไม่เป็นการรบกวน ต่อไปนะคะจะเป็นมือขวานะคะ เราจะเริ่มจากง่ายๆก่อนค่ะ ก็คือจะเป็นการฝึก eight note นะคะ เราจะเล่นแบบนี้นะคะ โดยเราจะนับเป็น one and two and three and four ค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ one and two and three and four one and two and three and four one and two and three and four เพื่อนๆลองเล่นพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะ โดยเปิดเมโทรนอมที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ one and two and three and four one and two and three and four one and two and three and four ต่อไปนะคะก็จะยากขึ้นมาอีกหน่อยค่ะ เราจะลองมาเล่นแบบ sixteen note กันนะคะ โดยเราจะนับจังหวะเป็น one e and a two e and a three e and a four นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ one e and a two e and a three e and a four one e and a two e and a three e and a four ต่อไปนะคะเพื่อนๆลองเล่นพร้อมกันนะคะ โดยเปิดเมโทรนอมที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ
One E and a two E and a three E and a four. One E and a two E and a three E and a four.
ต่อมานะคะเราเนี่ยก็จะลองเอาเทคนิคจาก อี พี ที่แล้วนะคะ นั่นก็คือการ mute สายแล้วก็การสไลด์สายนะคะ มาลองเล่นกับการสับคอร์ดแบบฟังดูค่ะ วิธีการเล่นนะคะก็จากเพลง Dynamite นะคะ ก็จะเล่นต่อกันแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆลองเล่นพร้อมกันนะคะ โดยเปิดเมโทรนอมที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคต่างๆในเพลง Dynamite นะคะ เทคนิคทั้งหมดนะคะก็สามารถนำไปปรับใช้กับเพลงอื่นๆได้อีกค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะจะถูกใจสำหรับเทคนิคที่จีน่าเนี่ยมาแนะนำในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากพูดคุยหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ